สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายพี่น้อง วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนเรามาดูวันที่ สิบหก นะคะทุกคนวันศุกร์ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ สิบหก ก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะทุกคนวันที่ สิบห้า หลุดหมดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ สิบหก ใจให้เด่นรอบเช้า สี่ และ สาม มารอบบ่าย แปด และ เจ็ด นะคะมา ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด แปด เด่นมา สี่ เข้าคู่ สี่ สอง สอง สี่ นะคะทุกคนไม่เข้าคู่ตัวเด่นแต่ว่ามาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบบ่ายพี่น้อง เจ็ด แปด แปด เจ็ด บางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดเนาะพี่น้อง รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดมา สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะ เลขเด่นประจำเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะพี่น้อง หก เจ็ด เจ็ด หก เลขเด่นประจำวันมาไหมมาหกนะคะรอบบ่ายรอบเช้าหลุดหมดนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เราไปลุ้นต่อนะคะวันที่ สิบเก้าวันจันทร์นะคะถ้าชอบใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้นะคะทุกท่านสถิติก็มีเข้าไม่หลุดนะคะ สำหรับวันที่ สิบเก้า นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่รอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกท่าน มาดูความน่าจะเป็นการค่ะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะทุกท่าน เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า สาม เด่นรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะพี่น้องคะ เจ็ดนะคะเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด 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 สอง เจ็ด สาม เจ็ดสี่นะคะหกค่ะทุกคน หกเจ็ด หกศูนย์ หกเก้า หกสอง หกสาม หกแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้พี่น้องมีคู่ใดมักบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นกันก่อนค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้า เก้านะคะเก้าเจ็ดเก้าหก เจ็ดกับหกรอบบ่ายนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า หกเจ็ดหกศูนย์หกเก้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันถ้าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ด เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะทุกคน สองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันค่ะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดติดคู่ตัวเด่นศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ เก้าค่ะเก้า สอง เก้า เจ็ดนะพี่น้องติดคู่ตัวเด่นเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดกับหกรอบบ่ายและสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็นเจ็ด สอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดนะคะติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันหกค่ะหก สอง หก เจ็ดติดคู่ตัวเด่นหก เจ็ด เจ็ด หกค่ะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้คือเก่าแล้วนะพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดได้จ้ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ